ทุกคนเคยเห็นคนที่ร่ำรวยมีครบพร้อมทุกอย่างแล้วดูไม่มีความสุขไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เราหรอกค่ะที่กำลังสงสัยแต่ว่าพวกเขาเองเนี่ยก็อาจจะกำลังสงสัยถึงความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนี้เหมือนกัน พวกเราต่างวิ่งไล่ตามความมั่งคั่งนะคะบางทีก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าทำไมบางทีเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่าถ้าเรารวยเนี่ยเราน่าจะมีความสุขกว่าวันนี้บางคนทุ่มเททั้งชีวิตนะคะเพื่อที่จะสะสมทรัพย์สินเงินทองแล้วก็สิ่งของมีค่าแต่พอได้มาแล้วค่ะก็กลับรู้สึกว่ามันไม่ได้เติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจได้อย่างที่คาดหวังเอาไว้ ซึ่งในสังคมปัจจุบันค่ะพวกเราทุกคนเนี่ยก็จะถูกหล่อหลอมนะให้เชื่อว่าความสำเร็จเนี่ยก็คือการมีทรัพย์สินมากมายมีรถหรูมีบ้านใหญ่มีเสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านั้นคือความสำเร็จที่แท้จริงหรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีหลายคนนะคะที่ภายนอกเนี่ย เหมือนมีทุกอย่างในชีวิตเลยแต่ว่าในใจของพวกเขาอะค่ะกลับรู้สึกว่างเปล่า พวกเขามีทรัพย์สินมากมายเลยค่ะแต่ว่าขาดความสุขที่แท้จริงขาดความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งแล้วก็ขาดความหมายในชีวิตทุกคนลองสังเกตตัวเองหรือว่าลองสังเกตคนรอบข้างดูนะคะว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า มีทุกอย่างเลยที่เงินสามารถซื้อได้แต่ทุกครั้งที่ซื้อของชิ้นใหม่ความสุขที่ได้รับเนี่ยมันก็จะจางหายไปเร็วขึ้นทุกทีค่ะจนสุดท้ายก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า hedonic adaptation ค่ะหรือการปรับตัวต่อความสุขมนุษย์เราค่ะทุกคนมีแนวโน้มที่จะปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมแล้วก็สิ่งของใหม่ๆอย่างรวดเร็วสิ่งที่เคยทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นอาจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาได้ในเวลาไม่นานค่ะซึ่งความร่ำรวยที่ว่างเปล่าเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อเราสะสมทรัพย์สินโดยที่เราไม่มีจุดหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะเมื่อเราวิ่งไล่ตามความมั่งคั่งเพียงเพราะสังคมบอกว่ามันคือความสำเร็จเมื่อเราใช้เงินซื้อสิ่งของเพื่อที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมหลายคนจึงติดกับดักนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นเพราะสังคมแล้วก็สื่อโฆษณาค่ะพวกเขาเนี่ยปลูกฝังความเชื่อว่าความสุขอยู่ที่การมีไม่ใช่การเป็นพวกเขาสร้างภาพลวงตาค่ะว่าคุณจะมีความสุขถ้าซื้อสินค้าชิ้นนั้นถ้าซื้อรถรุ่นนั้นหรือได้อยู่บ้านหลังนั้นอีกส่วนหนึ่งนะคะก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยแหละค่ะที่ใช้ความมั่งคั่งเป็นเครื่องวัดคุณค่าของตัวเองเราเปรียบเทียบทรัพย์สินของเรากับคนอื่นแล้วก็ใช้มันกำหนดว่าเราประสบความสำเร็จแค่ไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตมันมากกว่านั้นค่ะความหมายที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งของนะคะแต่มันอยู่ที่ประสบการณ์ความสัมพันธ์แล้วก็การเติบโตของตัวเราค่ะ มีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ทุกคนที่ยืนยันว่าหลังจากที่ความต้องการพื้นฐานได้รับการตอบสนอง เงินแล้วก็ทรัพย์สินไม่ได้เพิ่มความสุขอย่างมีนัยสำคัญค่ะ สิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ การได้ช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็การมีเป้าหมายที่มีความหมาย นักปรัชญาชาวกรีกโบราณเอพิคิวรัสนะคะ เคยกล่าวเอาไว้ค่ะว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สินมากมาย แต่อยู่ที่การมีความต้องการน้อยลงค่ะ แล้วเราจะหลุดพ้นจากกับดักนี้ได้ยังไงนะคะ วันนี้เมย์มีวิธีมาฝากกัน ข้อแรกเลยคือ เราจะต้องทบทวนค่านิยม แล้วก็เป้าหมายของชีวิตค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆ อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกเติมเต็มเมื่อมองย้อนกลับไปในบั้นปลายชีวิต ข้อที่ 2 เราควรจะใช้ทรัพยากรของเราเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำค่ะ ไม่ใช่แค่เพื่อสะสมสิ่งของ ซึ่งงานวิจัยก็พบว่าการใช้เงินซื้อประสบการณ์จะนำมาซึ่งความสุขที่ยาวนานกว่าการซื้อวัตถุสิ่งของด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เราควรจะใช้ความมั่งคั่งค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่น แล้วก็สร้างผลกระทบเชิงบวก ไม่มีอะไรที่จะสร้างความสุขได้มากไปกว่าการได้เห็นว่าสิ่งที่เราทำช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนอื่นในทางที่ดีขึ้น มาถึงตรงนี้เนี่ยเมย์ก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าความมั่งคั่งเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย แล้วก็การมีทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่น่าละอายนะคะ แต่เมื่อเราไล่ตามมันโดยปราศจากจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้ง และเมื่อเราวัดคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ผู้อื่นด้วยสิ่งเหล่านี้ มันจะกลายเป็นความร่ำรวยที่ว่างเปล่าค่ะ ชีวิตที่มีความหมายนะคะ เกิดจากการให้คุณค่ากับสิ่งที่สำคัญจริงๆค่ะ การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง การเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็การสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อโลกใบนี้ สุดท้ายไม่อยากจะฝากคำถามไว้ให้ทุกคนคิดนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราวิ่งไล่ตามอะไรอยู่ และสิ่งนั้นเนี่ยจะพาเราไปสู่ชีวิตที่เติมเต็มจริงๆ หรือไม่ สำหรับใครที่อยากจะค้นพบตัวเองอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมย์ทำ playlist นะคะสำเร็จได้ใจไม่พังเอาไว้ทุกคนสามารถไปดู framework ใน part ที่ 2 นะคะ ที่เมย์ทำเอาไว้ให้เนาะทุกคนสามารถใช้ framework ในการตั้งคำถามค่ะ เพื่อที่จะทำความรู้จักตัวเองอีกครั้ง เพราะว่าเมย์เชื่อว่าการที่เรารู้จักตัวเอง เราจะเลือกเส้นทางชีวิตที่เหมาะกับเราที่เข้ากับเรา แล้วก็ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างสมดุล แล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมีความสุขจริงๆได้นะคะยังไงก็ฝากไปติดตาม playlist สำเร็จได้ใจไม่พัง กันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามช่องนี้ของเมย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้ติดตามผ่านเกณฑ์ของ YouTube ในขั้นแรกแล้วก็คือมีผู้ติดตามเนี่ยถึง 500 คน แต่ว่ายอดการรับชมเนี่ยก็ยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ก็ต้องทำเป้าหมายกันต่อไปเหมือนกัน เมย์เองก็เป็นคนหนึ่งบนเส้นทางของการบรรลุเป้าหมายในช่วงเวลานี้นะคะ ไงก็เป็นเพื่อนร่วมทางกันไปตลอด ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้เมย์ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ